ครับเมื่อกี้ต่อจาก ท่อนที่ผ่านมาเนาะต่อจากตอนที่ผ่านมาพอดี พี่บี้เขาถามมาเกี่ยวกับว่าทำไมต้องใช้สามเฟสบนมอบนเวทีใช้เป็น เดินไฟมาเส้นเดียวแล้วก็ทิ้งให้ใช้ทั้งวง ไม่ได้เหรอที่จริงถ้าการทำงานแบบว่ารีบเร่ง รีบเร่งอ่ะ ได้ครับผมได้ได้หมดแล้วครับอยู่ที่ว่าลูกค้าจะใช้แต่ถ้าการทำงานแบบมืออาชีพขึ้นมาสักนิดหนึ่งการ balance เฟสไฟหรือว่าแบ่งไฟในการใช้งานกับ ชุดบนเวทีเนี่ยมันสำคัญมากครับผมมันสำคัญจริงๆ เพราะว่าการใช้ไฟเนี่ยถ้าเราเดินสายไฟมาเส้นเดียวซึ่งเป็น single phase สามสายนะฮะหรือบ้านเราก็สองสายเนาะ มี neutral กับไลน์เข้ามาปุ๊บเนี่ยแล้วมาใช้บนเวที ทั้งวงเลยทีนี้เกิดปัญหาตรงที่ว่า นักร้องเวลามาใช้พวกพวก เอฟเฟกอะไรนี้เขาก็ต้องเสียบไฟใช่ไหมแล้วก็เปิดไฟทีเนี้ยถ้าใช้ไฟ single phase เฟสสายเดียวมาปุ๊บเนี่ยเวลาก็เสียบไฟเนี่ยมันจะเข้ามอนิเตอร์ทันทีดังปุ๊กปักแม้กระทั่งสัญญาณเนี่ยเมื่อมัน on ไป สู่ พี เอ มันก็จะดังด้วยนะครับแม้กระทั่งแบบว่าถ้าสายตู้นั้นตู้นี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องจี่ห่ำบัตรดีไม่ดีครับมีผลเลยฮะเสียงจี่ห่ำให้ได้ ดังได้ยินชัดแจ๋วเลยอ่าทีนี้ทำไมเขาถึงใช้ไฟสามเฟสไฟสามเฟสก็อาจจะแบ่ง เฟสหนึ่งอ่าก็คือหัวหนึ่ง จ่ายไปบนเวทีย่อมๆนะไม่ใหญ่มากแค่หัวเดียวประมาณนี้ก็จ่ายไปบนเวทีย่อมๆแต่ถ้าเราใช้หลายๆหัว หลายๆหัวเราก็กระจายไปได้หลายๆจุดเราอาจจะไปแบ่งเราจากเนี้ยหัวหนึ่งเนี่ยมันมีสามเฟส เราก็สามารถที่จะแบ่งได้นะตัวนี้สามารถกระจายออกเป็นสามหัวได้นะฮะต่อปลั๊กเนี่ยอย่างตัวเนี้ยอย่างอ่าเดี๋ยวนี้หัวตัวนี้เสียบเข้าตรงนี้ปุ๊บกระจายเป็นสามหัวได้แล้วก็จะแบ่งเฟสไปใช้งานได้ ครับผม พอมันเป็นหัวสามเฟสแล้วก็แบ่งไปใช้อันนี้อาจจะเป็นชุด มอนิเตอร์นะ ชุดมอนิเตอร์ของ side fill บนเวทีอ่ามอนิเตอร์ครับผมว่ากันไปเนาะแล้วก็ อีกเฟสหนึ่งอาจจะเป็นปลั๊กของนักดนตรีเวลากดปุ๊กปักปุ๊กปักเนี่ยมันจะไม่ไม่กระชากไฟเข้าเฟสกัน เสียงพวกนี้มันจะหายไปครับผม ก็อธิบายเป็นคร่าวๆไป ส่วนการ balance เฟส balance เฟสเราก็ดูที่จอตรงนี้เอาละเนาะนี่จอที่อยู่ข้างบนนี้ครับผมว่าเฟสไหนเฟสไหนใช้งานไปเยอะแล้ว เราก็คำนึงถึงลูก main ของเราได้หกสิบสามแอมป์แล้วก็จะให้แต่ละเฟสเนี่ยเกิน ในการ รองรับโหลดครับผมแล้วก็จะเกินค่าของสายไฟด้วยนะเพราะว่าสายไฟเนี่ยมันรองรับได้หกสิบสามแอมป์เนาะเราก็จะให้มันเกิน limit ของแต่ละเส้นแต่ละเฟส ครับผม ส่วนตู้โหลดที่ผลิตขึ้นมานี้ก็สเปคอันนี้สเปคหกสิบสามแอมป์นะสเปคหกสิบสามแอมป์ลูกเบเกอร์เป็น เอ บี บี ทั้งหมด ครับผม ปลั๊กย่อยก็จะเป็นสามสิบสองนะ สามสิบสอง นะครับสามเฟสแล้วก็ main in เป็น หกสิบสาม แอมป์ แล้วก็จ่ายกระแสให้กับตู้นี้ ตู้นี้ก็จ่ายให้กับบนเวที แล้วแต่ว่าเราเอาไปใช้งานเนาะ เฉลี่ยกันเทียบกันนะ อันนี้เป็น สามสิบสอง นะ หก อันนี้ หกสิบสาม แอมป์ขนาดจะใหญ่กว่ากันมากเลย อันนี้ สามสิบสอง ใช้กับหัวตัวเล็กอ่าอันนี้ หกสิบสาม ใช้กับ main ขนาดค่อนข้างจะใหญ่กว่ากัน ก็ดูฮะ แล้วส่วนสายเนี่ย สายเนี่ยก็จะรองรับ ขนาด หกสิบสาม แอมป์นะฮะ ขนาด หกสิบสาม แอมป์ ครับผมเบอร์ สิบหก ให้ดู ใครสนใจก็สั่งได้นะครับ ติดต่อมาแล้วก็เดี๋ยวผมมาประเมิน ถ้าเอาตั้งชุดก็มีทั้งสายมีทั้งหัวปลั๊กนะครับผม ไม่แพงไม่แพง แต่การใช้งานหนึ่งคือ ต้องปลอดภัยไว้ก่อน เพราะระบบสายภายในเราก็ต้องมีการย้ำหางปลาอย่างดีทำระบบอย่างดี ทำให้ลูกค้าไปใช้แล้วก็รับประกันให้หนึ่งปี ส่วนมากไม่ค่อยเสีย ยิ่งโควิดอย่างนี้ไม่ต้องเสียแล้วครับผมไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> ลองดูนะฮะติดต่อมาได้เลย ทีมงาน TECHCRON ก็จะดูแลอยู่ อันนี้ TECHCRON Service นะครับผม TECHCRON สีฟ้าเราก็พยายามดูแลลูกค้า แล้วก็ผลิตตู้ใหญ่ๆ ตู้มีขนาดใหญ่ แล้วก็ผลิตออกไปจำนวนมาก และส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าที่เป็นกลุ่มงานอีเวนต์แล้วก็เกี่ยวกับแสง เกี่ยวกับ จอภาพ เกี่ยวกับเครื่องเสียง ครับผม เพราะ การใช้งานเกี่ยวกับระบบหัว power plug แบบนี้มันจะมีความทนมากครับผม ดึงกระชากยังไม่หลุดเลยนะฮะ หรือว่าลูกค้าเดินเตะไปอันนี้ยังไม่หลุดเลยอ่ะก็อธิบายว่าทำไมหัว power plug เนี่ยมันถึงมีความทน อย่างหัว power plug ตัวนี้ก็จะมีการล็อกด้วยนะ พอใส่ไปปุ๊บเราก็จะหมุนแป้นเนี่ยล็อกไม่ให้มันหลุดกัน อ่ะโอเคครับผม สวัสดีครับ